ค่ะ ก็ให้เบิ่งอีกนะคะเบิ่งบ้านบ้านภาพรวมของบ้านนะคะภาพรวมของบ้านนะคะเป็นทรงนี่แหละค่ะ ทรงสมัยตะกี้ก็ว่าเจ้าของออกแบบบ้านทรงสเปนค่ะ <laughs> แต่ก็จักสเปนบ่สเปนแล้วค่ะเป็นทรงนี่แหละทรงหยังก็อย่าแล้วค่ะทรงนี่แหละ ได้ สร้างมาสามสิบปีค่ะบ้านนี้สามสิบปีพอดีเลยนะคะ พอดีเลยสามสิบปีก็ได้ทาสีใหม่นะธรรมดาสิบปีเพิ่นก็ทาแล้วแต่ว่าอัน เนี่ยบ่คิดว่าจะทาดอก <laughs> ซื่อๆแต่บัดนี้เพิ่น จะเกิดอะไรเพิ่นมาถามเลยทาให้คนลึงเคยกันนะคะเพิ่นทาให้ ราคาก็บ่แพงเพิ่นเอาบ่แพงแล้วก็ตั้งใจ งานงานก็ออกมาดีเพราะว่าทำด้วยใจนะคะ ไม่มีเลยว่าจะ ทำแบบลวกๆไม่เอานะคะ เอางานจริงๆนะดิฉันก็ได้บ้านใหม่แล้วนะคะโดยงบประมาณเบากระเป๋านะคะ ไม่คิดว่าจะทำบ้านใหม่ได้นะคะเงินแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันใหม่เลยนะคะมันใหม่เลย มันสวยกว่าตอนแรกด้วยนะคะเพราะว่า ตอนแรกประตูนี้ไม่ได้ใส่ทองนะคะไม่ได้ใส่สีทองนะคะ นะคะเห็นนะคะ ทำให้ดูเบิ่งเลยนะคะ เบิ่งทุกมุมเลยเบิ่งทุกแง่ทุกมุมเลยนะคะบ้านยายเย็นนะคะ นะคะ บัดนี้ก็สิตกก็สิทำความสะอาดภายในแล้วบัดนี้ ทางนี้นะคะเบิ่งนี่ค่ะ บ้านเสร็จแล้ว บ้านยายเย็นตะเวนโดง <laughs> ต่อไปก็สิทำความสะอาดข้างในปลูกดอกไม้ปลูกผักอะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้เพราะว่ามันสะอาดสะอ้านแล้วนะคะต้นไม้ก็เอาออกหมดแล้วเพราะว่าดูแลไม่ไหวนะคะ นะคะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยที่เขามาติดตามชม จะให้เขามาเบิ่งค่ะ ถ่ายบางเทื่อก็ถ่ายบ่ทันเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณช่างทุกคนนะคะที่มาเฮ็ดนี่ค่ะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้มีความสุขความเจริญให้ร่ำให้รวยเด้อจ้า ค่ะ ยายเย็นตะเวนโด่งนะคะอันนี้บ้านยายเย็นตะเวนโด่งนะคะ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ